สู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวจะพาไป
Watch this burning meteoroid tear the universe apart!
ตรงนี้เลย
ศัตรูอยู่นี่ ระวังด้วย
ศัตรูอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม ไหนปืน ยังไม่ได้ปืนเลย มีสักบอก
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว โน่นเป้าหมายเราจะไป เป้าหมาย ข้างหน้า เดี๋ยวพาไปดูปลาวาฬนะครับผม ไปดูปลาวาฬนะครับผม
ไปตรงนั้น
อันนี้นี่ก่อน ไปเก็บของก่อน เก็บของก่อน โอ้โห ล่วง พอดีเก็บเหรียญตรงนี้ เก็บเหรียญ เดี๋ยว เอากระเป๋าจักอัน ซื้อกระเป๋า เดี๋ยวพาไปดูปลาวาฬกัน เดี๋ยวปลาปืนโน่น อ่าไป ปืนน้ำแข็ง โดดลงเลย โอ้เกือบตาย นี่ครับเดี๋ยวพามาดูปลาวาฬครับ ปลาวาฬนะปลาวาฬ เดี๋ยว ปืนนี้
ไปที่คลังแสง
เดี๋ยว ก่อน ปลาวาฬอ่าปืนน้ำแข็ง ไม่สามารถ ใช้ไอ้นี่ได้นะ ไม่เอา เดี๋ยวเราไม่เอาปืนน้ำแข็ง ดูสิ จะใช้บาร์กได้ ได้เนี่ยแต่งคลองไปเลย แต่งให้เพื่อนไม่พอ แต่งให้เพื่อนไม่ได้ นี่ครับผม ผมพามาดูปลาวาฬนะครับผม ปลาวาฬปลาวาฬครับปลาวาฬใช่วาฬด้วยนะครับผม ใช่วาฬไหมเดี๋ยวไปไปดู ช่องใหม่ ช่อง ครับผม จะมีแต่ ตัวนี้นะครับสนามนี้นะครับผม น่าสวยงามสวยงามทะเล ทะเลสวยครับสวย เดี๋ยวไปหาคนละ โอ้ทางนี้ก็มีอีก โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มากแต่ตรงนั้นมีปลาวาฬ โอ้ยนี่เห็นไหมครับผม เพื่อนๆก็ใครเล่นก็มาเล่นได้นะครับถ้าชอบ ดูไปพิพิธภัณฑ์ ไปพิพิธภัณฑ์โอ้วงบีบแล้ววงบีบแล้ว วงบีบผมแล้ว วงบีบครับไป วงบีบแล้ววงบีบแล้ว ขับรถ ขับรถเลยขับรถเลย วงบีบแล้ว ยังไม่ได้สักคิวเลย เพราะว่ายังไม่เจอใคร ว่าพาไปพามาดู ปลาวาฬ ไปหาเพื่อนก่อน ไปหาเพื่อนนะ ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน หาเพื่อนขับรถไป
ขอโทษ
ขอโทษอะไรเนาะ โซนโอย ซนนะ ชนทิ้งเลย โอ้ยตาย ยิงไม่ถึง อ้าวได้ เราก็ขับโอ้ย อ้าวล่วง ไป มาเพื่อนมา ระวังด้วยนะเพื่อนเด้อ
ระวังด้วย
ไหนเหรียญ เดี๋ยวเก็บเหรียญ ชุบให้เพื่อนหน่อย ตรงนี้มันมีเหรียญนะอ่านะใช่ เหรียญ อ่าได้ เพื่อนเลย ยังคนหนึ่งคนหนึ่งยังไม่ได้ คนหนึ่งยังไม่ได้ เล่นปืนซองซิ่ง ซองซิ่ง ซองแต๊กแต๊ก หนึ่งเหรียญ อ่าเพื่อนแต๊ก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  แต๊ก ได้ไหม อ่า อ่าแต๊กแต๊ก อืม ยิงแล้วหนีโอ้โอ้ย โอ้ยใครยิงใครยิง ใครยิง เพื่อนยิงใช่ไหม โอ้ย เกือบล่วงนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ทำเป็นเล่นไปเมื่อกี้ เกือบล่วง ไหนคลังแสง มันมีที่กดล่าไหมไม่มี ไม่มี ไม่มีที่กดล่า แพท ฮะ ทำไมเราได้หนึ่ง ทำไมเราขึ้นหนึ่งคิว เอ้างง ยังไงเนี่ย เรายิงหนึ่งคิวใช่ไหม หรือเจ็ดคน หรือยังไง หรือยังไง งงนะเนี่ย ฮะ ทำไมเราได้หนึ่งคิว
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
ดูจอนไม่ได้เล่น อ่าจอห์นสัน ไม่ ไม่ ผมยิง สามคนนะ สามนะอ้าว อ๋อ สี่เจ็ดคน ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม